ครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็ครูก็จะมาเฉลย แบบหัดแล้วก็ เฉลยการบ้านเมื่อคราวที่แล้วนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ เอ่อ แบบทดสอบที่เราทำกันไปนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ นะครับที่ให้ไปทำการบ้านหรือว่าสั่งงานไปนักเรียนได้ไปทบทวนบทเรียนที่ผ่านๆมาหรือเปล่านะครับ อย่าลืมนะครับครูเน้นย้ำว่า วิชานี้เป็นวิชา คำนวณ เพราะฉะนั้น นักเรียนควรจะหมั่นซ้อมทำแบบฝึกหัด บ่อยๆนะครับ ทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ จะได้มีความ คล่องนะครับ สามารถมีความเข้าใจได้นะครับ วิชา คำนวณเนี่ยเป็นวิชาทางทฤษฎีก็จริงนะครับ แต่ก็เหมือนเราเรียนปฏิบัตินะครับ การวิชาทฤษฎีที่เป็นคำนวณเนี่ย มันก็เหมือนการเรียนปฏิบัตินะครับ เวลาที่เรา ลงมือปฏิบัติ บ่อยๆ มันก็จะทำให้เรามีความชำนาญ มีความคล่อง เช่นเดียวกันวิชาทฤษฎี ความชำนาญหรือว่าความคล่องหรือความเข้าใจในการ ในการเรียนวิชาทฤษฎีก็คือง่ายๆเลยคือนักเรียนต้องขยัน ขยันในการซ้อมทำแบบฝึกหัด ขยันอ่านหนังสือนะครับ การทำแบบฝึกหัดจะได้ทำให้นักเรียน เจอโจทย์ปัญหาต่างๆ แล้วก็สามารถนำมาแก้ไขได้ ซึ่งจะทำให้นักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนที่ผ่านๆมามากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยในเรื่องของแบบหัดที่ ครูให้ไปแล้วก็แบบทดสอบที่เราสอบกันไปเมื่อคราวที่แล้ว นะครับ อันแรกเลยก็คือ แบบหัดที่ครูให้ไปทั้งหมดมันมีด้วยกันสามข้อในในเรื่องของภาชนะอัดความดันแล้วก็การเชื่อมต่อนะครับ เริ่มเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ ข้อแรก ข้อแรกก็คือเขาบอกว่าท่อน้ำอันหนึ่งเนี่ยมันมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ร้อยแปดสิบมิลลิเมตรหนาสิบสองนะครับ สี่ร้อยแปดสิบมิลหนาสิบสองมิล นะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยแปดสิบมิลเส้นผ่าศูนย์กลาง เขาให้อะไรมา นะครับ diameter มา เขาให้ diameter มา สี่ร้อย แปดสิบมิลลิเมตรเขาให้ความหนา นะครับให้ความหนามา สิบสองมิลให้ T มาสิบสองมิลแล้วก็ อยู่ภายใต้แรงดันก็คือให้ P มา สองจุดห้า นิวตันต่อ ตารางมิลลิเมตร จากสูตรนะจากสูตร อ่า ความ เค้นนะครับความเค้น ตาม ตามแนวเส้นรอบวงนะ ตามแนวเส้นรอบวงมีสูตรว่า ซิกมา S เท่ากับ พี ดี นะครับ พี ดี ส่วนด้วย สอง ที นะครับ P ให้มาแล้ว สองจุดห้า นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร D เขาให้มาแล้วนะครับ D เขาให้มาแล้วก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ มิลนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ มิล นะ สี่ร้อยแปดสิบ มิล อ่า T ให้มาแล้ว สิบสอง มิล เพราะฉะนั้น ครบแล้ว จากสูตร พี ดี ส่วน สอง ที เรารู้ค่าหมดแล้วก็แทนค่า สองจุดห้า นะครับคูณด้วย สี่ร้อยแปดสิบ สองจุดห้า มีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรข้างล่าง อ่าแล้วก็คูณด้วยมิลลิเมตร สี่ร้อยแปดสิบ มีหน่วยเป็นมิลลิเมตรข้างล่างเนี่ยมีสองแล้วก็สิบสอง สิบสองนี่นี่มีหน่วยเป็นมิลเพราะฉะนั้นมิลลิเมตรคูณด้วยมิลลิเมตรกำลังสองก็เป็นมิลลิเมตรกำลังสามนะครับ อ่า ก็ทำการตัดหน่วยนะครับตัดหน่วย นะครับมิลลิเมตรตัวหนึ่งตัดกับมิลลิเมตรอีกตัวหนึ่งมันก็เลยเหลือ มิลลิเมตรกำลังสอง นะครับ มิลลิเมตรกำลังสอง นะครับเพราะฉะนั้น คำตอบของข้อนี้ก็คือห้าสิบนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ สำหรับข้อแรกจบไปแล้วนะครับข้อสองข้อสอง ข้อสองเนี่ยนะครับ ภาชนะทรงกระบอกผนังบางมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสองร้อยสิบมิลลิเมตรหนาสี่มิลลิเมตรนะครับเขาให้มาแล้ว diameter สองร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับมีความหนาสี่มิล ความดันเจ็ด นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรเหมือนเดิมสูตรเราก็คือ นะครับ หาความเค้นตามแนวยาวเนี่ยหาความเค้นตามแนวยาวเนี่ยซิกมา L ซิกมา L นะครับซิกมา L เท่ากับ พี ดี ส่วนด้วย สี่ ที พี ดี ส่วนด้วย สี่ ที จะเห็นว่า สูตรคล้ายกันนะครับความ เค้นตามแนวยาวกับตามแนวเส้นรอบวงคล้ายกันเพียงแต่ว่าต่างแค่ตัวหาร นะครับตัวหารของตามความเค้นตามแนวยาวเนี่ยจะหารด้วยสี่แต่ความเค้นตามแนวเส้นรอบวงเนี่ยจะหารด้วยสอง เพราะฉะนั้น แน่นอนความเค้นตามแนวเส้นรอบวงเนี่ยจะเกิดมากกว่าตามความเค้นตามแนวยาวเนื่องจากว่าตัวหาร เยอะ กว่าทำให้ความเค้นตามแนวยาวเนี่ยถ้าเกิดภาชนะใบเดียวกัน รับแรงดันอยู่ในภาชนะเท่ากัน นะครับจะเกิดความเค้นตามแนวเส้นรอบวงเนี่ยมากกว่าแนวยาวนะครับตามแนวเส้นรอบวงมากกว่าแนวยาว อ่าเพราะฉะนั้น สังเกตไหมถังแก๊สที่บ้าน เราเขามักถึงจะเชื่อม ตามแนวเส้นรอบวง นะครับเชื่อมต่อตามแนวเส้นรอบวงเพราะว่าความเค้นตามแนวยาวที่จะทำให้ถังเนี้ย แตกออกจากกัน ยืดออกจากกันเนี่ย น้อยกว่าที่จะแตกออกด้านข้าง นะครับเพราะฉะนั้น เขาก็เลยเลือกที่จะไม่เชื่อมตามแนวยาวเชื่อมตามแนวเส้นรอบวงเพราะถ้าเชื่อมตามแนวยาว จุดบอดของ ภาชนะ ที่เชื่อมตามแนวยาวก็คือจะทำให้ ถังนั้นแตก นะครับแตกได้ง่ายกว่าก็เลยใช้วิธี เชื่อมตามแนวเส้นรอบวงเพราะว่า ความเค้นตามแนวยาวเนี่ย มันจะเกิดน้อยกว่าเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้ถังนั้น แยกออกจากกันตามแนวยาวเหมือนกับ ยาแคปซูล นะครับยากเพราะฉะนั้น ข้อนี้จากข้อ สูตรซิกมา L เท่ากับ พี ดี ส่วนด้วย สี่ ที ก็แทนค่าเหมือนเดิมครับ เจ็ด นะครับเจ็ดเนี่ยมีหน่วยเป็น เจ็ดเนี่ยมีหน่วยเป็น นิวตันต่อตารางมิลเหมือนเดิมครับส่วนสองร้อยสิบเนี่ยมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร นะครับ สี่ มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร นะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมครับมิลลิเมตรตัดมิลลิเมตรกำลังสามก็เหลือ นิวตันต่อตารางมิลนะครับข้อนี้นะครับข้อนี้ตอบ นะครับ เก้าสิบเอ็ด จุด แปดแปด นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร นะครับ เก้าสิบเอ็ดจุด แปดแปด นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร เพราะฉะนั้น ที่เราเรียนมาในเรื่องของภาชนะรับแรงดันก็จะมีแค่สองสูตรเนี้ย นะครับที่รับแนว ตามแนวเส้นรอบวงกับแนว ยาวนะครับก็ แบบหัดที่ให้ทำก็มีอีกหนึ่งข้อนะครับแบบหัดที่ให้ทำก็มีหนึ่งข้อก็คือข้อสาม นะครับข้อสามเนี่ยก็คือถังทรงกลมมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่พันแปดร้อย มิลนะครับเขาให้อะไรมาอีกแล้วเขาให้ diameter มา เพราะเวลาที่นักเรียนทำโจทย์แบบหัดสังเกตครูจะเริ่มด้วยอะไรก่อนครูจะเริ่มด้วยว่า นักเรียนอ่านโจทย์แล้วนักเรียนต้องรู้ว่าเขาให้อะไรมานะครับเขาให้ตัวแปรอะไรมาที่เราจะเอาไปเข้าในสูตรความหนานะครับ T ยี่สิบห้า มิล เขาให้ ความเค้นเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร อ่า ข้อนี้ครับ สูตรเดิมนะครับ วิชาคำนวณเนี่ย สูตรมันก็จะมีอยู่ตายตัว เพียงแต่ว่าเรารู้อะไร เขาจะให้หาอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็วิธีการก็คือต้องนักเรียนต้องลองซ้อมดูนะครับว่า เอ้ย ลองเปลี่ยนโจทย์ดิอย่างเช่นโจทย์ข้อเนี้ยเรารู้หมดทุกตัวแล้วทุกตัวแล้วเนี่ยเวลาที่เราหาคำตอบแล้ว เราแกล้งไม่รู้ตัวใดตัวหนึ่งที่แล้วลองหาย้อนกลับว่าเราจะได้ตัวแปรอื่นไหม อย่างเช่น อ่า สมมุติว่า อย่างข้อนี้นะครับเขาถามว่า อ่า ความดันเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ สูตรเดิมครับ ตอนนี้ อ่า เราจะใช้สูตรซิกมา พี ดี ส่วน สี่ ที ก็ได้ หรือว่าซิกมา พี ดี ส่วน สอง ที ก็ได้นะครับ อ่า ตอนนี้เขาบอกว่าจงหาความดันสูงสุดของแก๊สที่บรรจุในถังนี้ เพราะเมื่อความดันสูงสุดนะครับ ความดันสูงสุดก็ต้องใช้ที่ พี ดี ส่วน สี่ ที นะครับ นะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อ่า ร้อยยี่สิบห้าเขาให้มาแล้ว ความเค้นนะ ความเค้นเขาให้ความเค้นสูงสุดมาแล้ว อ่า ความเค้นเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร เพราะฉะนั้น P ยังไม่รู้ คูณด้วย สี่พันแปดร้อย มิลลิเมตร สี่พันแปดร้อย มิลลิเมตร คือ diameter หารด้วย สี่ คูณด้วย ยี่สิบห้า มิล นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วได้ สองจุดหกศูนย์ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร นี่คือค่าความดันของถังนี้นะครับ หลังจากแบบหัดผ่านไปสามข้อนะถ้านักเรียนอยากซ้อมให้มันคล่องขึ้นง่ายขึ้นนะลองเอาโจทย์เหล่านี้นะครับ ลองมาเปลี่ยนค่าใหม่ สมมุติว่าตอนนี้เราหา P ได้มาแล้ว ลองเปลี่ยนมาที่เอ้ย ถ้าแกล้งสมมุติว่านะแกล้งสมมุติว่าเราไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ diameter สินะครับ เราแกล้งตัด diameter ออกไปสิ แล้วรู้แค่ T รู้แค่ sigma รู้แค่ P เท่ากับ สองจุดหก ลองหาย้อนกลับสิ เอามาแทนค่าในสูตร P เท่ากับ สองจุดหก อ่า D ไม่รู้แทนค่า D ค้างไว้ก่อน อ่า ซิกมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หารด้วย สี่ คูณด้วย ยี่สิบห้า นะครับ เสร็จเรียบร้อยลองกลับสูตรหา D สิ หากลับสูตรหา diameter สิ มันได้ออกมา สี่พันแปดร้อย ตามที่โจทย์กำหนดไหม ถ้าได้ออกมา สี่พันแปดร้อย ตามที่โจทย์กำหนดแสดงว่าเราทำถูกต้อง แต่ถ้าไม่ได้ สี่พันแปดร้อย ก็แสดงว่าเราทำผิดนะครับ ก็สำหรับแบบหัดที่ให้ไปมี สาม ข้อดังนี้ นักเรียนตรวจสอบของนักเรียนเลยนะครับ ว่าที่นักเรียนทำส่งครูมาเนี่ยถูกไหมนะครับนะถ้าไม่ถูกก็ลองลองซ้อมทำใหม่นะครับ ลองซ้อมทำใหม่ ดูตามวิดีโอนี้นะครับ ดูตามวิดีโอนี้นะครับ แล้วถ้าดู ไม่เข้าใจหรือค่อยๆดูทีละขั้นทีละตอนก็ได้ดูได้หลายๆครั้งวิดีโอนี้นะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วก็ลองทำตามลองทำตามดูที่ว่าได้ตามนั้นไหมนะครับ อ่าอันต่อมา นอกจากแบบหัดที่ครูให้ทำเมื่อคราวที่แล้วยังมีแบบทดสอบ ตอนที่ให้ดูวิดีโอการสอนแล้วดูจบแล้วให้ทำแบบทดสอบสองข้อจำได้ไหม สองข้อนั้น นักเรียนทำส่งมาตรวจสอบดูนะว่าถูกไหม ข้อแรกเฉลยข้อแรกก่อนนะครับข้อแรกภาชนะทรงกระบอก รับแรงดันภายใน สามจุดสอง นิวตัน รับแรงดันแน่นอนเขาให้อะไรมา P สามจุดสอง นิวตันต่อตารางมิลลิเมตร นะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง diameter พอได้ยินคำว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง diameter มาเลย ศูนย์จุดห้าสี่ เมตร อ้าวตอนนี้เขาเล่นหน่วยกับเรา ศูนย์จุดห้าสี่ เมตรเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันเป็นหน่วยเดียวกันทำยังไง นะครับทำให้มันเป็นหน่วยเดียวกันทำไงก็ ทำเมตรให้เป็นมิลลิเมตรนะครับหนึ่งเมตรมีพันมิลเพราะนั้น ศูนย์จุดห้าสี่ เมตรก็ ศูนย์จุดห้าสี่ คูณสิบกำลังสาม นะครับความหนาความหนาให้มาแล้ว สี่สิบมิลลิเมตรนะครับเขาให้หาความเค้นตามแนวเส้นรอบวงและตามแนวยาว นะครับจำไว้มีสองสูตรนะครับมีสองสูตรที่เราจะหาในเรื่องนี้ในเรื่องความเค้นของภาชนะ ตรงกระบอกที่อยู่ภายใต้แรงดันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นหรือว่าถัง ถังที่อยู่ภายใต้แรงดันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น จากสูตรจากสูตร ซิกมา S เท่ากับ พี ดี ส่วน สอง ที แทนค่าเลย P เท่ากับ สามจุดสอง คูณด้วย ศูนย์จุดห้าสี่ คูณ สิบกำลังสามหารด้วยสองคูณด้วย สี่สิบ ความหนา สี่สิบ ได้คำตอบออกมา ความเค้นตามแนวเส้นรอบวง ยี่สิบเอ็ดจุดหก นิวตันต่อ ตารางมิลลิเมตรนะครับดูความเค้นตามแนวยาวบ้างสิความเค้นตามแนวยาวก็คือ P ซิกมา L พี ดี ส่วน สี่ ที แทนค่าเหมือนเดิม P สามจุดสอง เพราะถังเดียวกันความดันเท่ากัน ความหนาไอ้ diameter เท่ากันเพราะว่าถังเดียวกัน ศูนย์จุดห้าสี่ คูณด้วย สิบกำลังสาม หารด้วย สี่ คูณด้วย สี่สิบ นะครับ หารด้วย สี่ คูณด้วย สี่สิบ เห็นไหมนักเรียนมันต่างกันแค่ตรงไหน หารสองกับหารสี่เท่านั้นเองนะครับหารสองกับหารสี่เท่านั้นสูตรสองสูตรนี้นะครับหารที่สองกับหารที่สี่เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ง่ายๆนะครับง่ายๆก็คือ ลองแทนค่าเข้าไป สามจุดสอง คูณ ศูนย์จุดห้าสี่ คูณ สิบกำลังสาม หารด้วย สี่ คูณ สี่สิบ ได้ ความเค้นตามแนวยาวมา สิบจุดแปด นิวตันต่อ ตารางมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าถ้าถังใบเดียวกันอยู่ภายใต้ความดันเดียวกันเห็นไหม อยู่ภายใต้ความเดียวความดันเดียวกันจะเกิดความเค้นตามแนวเส้นรอบวง นะครับตามแนวเส้นรอบวงสมมุติว่า อ่าครูมีถังอยู่อย่างเงี้ย นะครับ อ่าถังแบบถังแก๊สเนี่ยอ่า นะครับ นะ นะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ ถ้าความเค้นตามแนวยาว นะครับความเค้นตามแนวยาวก็คือ ความเค้นที่ ทำให้ถังนั้น นะย้อนกลับไปดูนะ จากที่เราเรียนมานะครับ ดูรูปอันนี้ก็ได้ครูอาจจะวาดไม่สวยเดี๋ยวไปดูรูป ที่เรียนมานะครับ นี่นะครับ ความเค้นตามแนวยาวก็คือความเค้นที่จะทำให้ถังเนี่ย แยกออกจากกัน ตามแนวนี้ นะครับ ตามแนวแนวแรงดัน P เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตามแนวแรงดัน P เนี่ยสองตัว นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าความดันสองอันนี้ดันอย่างเงี้ยนะมันมีโอกาสที่ถังจะแตกออกอย่างนี้ อ่า ถังก็จะยืดออกตามแนวยาวเนี้ย นะครับกับความเค้นตามแนวขวางไอ้ตามแนวเส้นรอบวง นะครับนี่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยก็คือ อ่าถังจะแตกออกเหมือนเหมือนเหมือนกับอะไรเหมือนผ่ากระบอกข้าวหลามอ่ะ นะครับเหมือนผ่ากระบอกข้าวหลามอ่าเพราะฉะนั้นถังจะแตกออกแบบแนวนี้ก็คือถังจะแยกออกจากกันเหมือนผ่ากระบอกข้าวหลามเพราะฉะนั้น จากการคำนวณเมื่อกี้ จาก ข้อสอบ แบบทดสอบที่เราสอบกันไป นะคราวที่แล้ว จะเห็นว่า ซิกมา S นั้นมันมากกว่าซิกมา L นะครับซิกมา S นั้นมันมากกว่าซิกมา L เมื่อซิกมา S เนี่ยมันมากกว่าซิกมา L หนึ่งเท่าตัว ยี่สิบเอ็ดจุดหก กับ สิบจุดแปด เห็นไหมเพราะฉะนั้น นะเพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกถังแก๊สทำไมเขาถึงจึงเลือกวิธีการเชื่อมต่อถังแก๊สโดยวิธีการเชื่อมตามแนวขวาง เพราะว่ามันมีโอกาสที่รอยเชื่อมนั้นจะขาดออกจากกันเนี่ยน้อย นะครับคือตามหลักแล้ววัสดุเนี่ยถ้ามันจะพังเวลาที่มันโดนกระทำโดนความเค้นอัดความเค้นดึงเข้ามากระทำเนี่ยเวลาที่มันจะพังเนี่ยมันจะพังเนื่องจากว่า มีรอยต่อจงจงจุดที่เป็นรอยต่อจะเป็นถือว่าเป็นจุดที่ มี อ่ามีความเปราะบางมากกว่าวัสดุที่มันเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะเชื่อมตามแนวเส้นรอบวงเพราะว่ามันมีโอกาสที่ถังเนี่ยมันจะยืดออกจากกันเนี่ย น้อย นะครับถังที่จะยืดออกจากกันเนี่ยน้อยเพราะว่าดูดิมันรับแรง ความเค้นแนวแนวยาวมันน้อยแต่ความเค้นตามแนวที่แนวขวางหรือว่า ตามแนวเส้นรอบวงเนี่ย ที่จะแตกออกแบบถัง แบบผ่าข้าวหลามเนี่ยมีโอกาสมาก นะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ไม่เลือกต่อที่จะเอาเหมือนเอาเอาแผ่นเหล็กมามาม้วนแล้วก็เชื่อมต่อกัน ตามแนวเหมือนตามตามแนวทรงกระบอก อ่าเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งอ่าเหมือนเช่นเดียวกันท่อท่อต่างๆที่ ที่เขาเชื่อมต่อตามอ่าตามที่เขาเดิน เดินตามข้างถนนหรือว่าท่อแก๊สที่ท่อส่งแก๊สที่ไปยังโรงงานต่างๆเนี่ยนะสังเกตได้คือถ้าเป็นท่อที่ไม่ได้รับแรงดันสูงเนี่ย อ่า หรือว่าเป็นท่อเหล็กที่ไม่ได้รับแรงดันสูงเนี่ยเขาก็นิยมใช้อ่าท่อเหล็กที่มัน รีดออกมาโดยไม่มีรอยรอยรอย รอยต่อ นะครับรอยต่อของอ่าเหล็กนะครับที่ตามแนวทรงกระบอกนะ และเวลาเชื่อมต่อก็จะเชื่อมต่อท่อหัวปากท่อชนปากท่อ ซึ่ง มัน มันค่อนข้างแข็งแรงกว่าแต่ถ้าใช้ แผ่นเหล็กมาม้วนเป็นท่อแผ่นแผ่นเหล็กมาม้วนเป็นท่อแล้วเชื่อมเชื่อมให้มันเป็นท่อท่ออันนี้ส่วนใหญ่จะใช้กับ โลหะกับ ของเหลวหรือว่าก๊าซที่มันไม่มีแรงดันสูง นะครับเพราะว่า มันมีมันไม่มันไม่สามารถรับแรงดันได้สูงเท่ากับ ท่อเหล็กที่ไร้ไร้ตะเข็บเขาเรียกว่าไร้ตะเข็บ นะครับไร้ตะเข็บ อ่าอันนี้คือข้อแรกนะครับ ตัวแบบทดสอบ แบบที่ข้อสองนะครับข้อสองคราวที่แล้วเรามีทรงกระบอกแล้วลองดูทรงกลมบ้างถ้าถังทรงกลมมีค่าความเค้นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นิวตันต่อตารางมิล มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ สามพันเจ็ดร้อย นะครับเขาให้ความเค้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ตารางมิล อ่า เส้นผ่าศูนย์กลางมา สามพันเจ็ดร้อย มิล นะครับบรรจุแก๊สที่มีความดัน สี่จุดสาม ให้มาแล้วสามตัวต้องการทราบความหนานะฮะเมื่อกี้เราต้องการทราบว่า อ่า เราจะ ท่อเราจะทนความเค้นได้แค่ไหนนะเอ้ทนแรงดันได้แค่ไหนแต่อันนี้เขาลองเปลี่ยนว่าเขาให้ความเค้นมาแล้วให้ความดันมาแล้วให้ diameter เขาอยากรู้ว่า เราควรจะใช้ท่อหนาขนาดไหนถ้าถ้า โลหะเนี้ยมันมีความเค้นแค่นี้ รับแรงเค้นความเค้นได้เท่านี้อ่าแล้ว แก๊สเนี่ยมีความดันเท่านี้ แล้วเราใช้ท่อขนาดนี้อ่าเราควรจะใช้ ท่อที่มีโลหะหนาขนาดไหนก็แทนค่าสูตร ซิกมา นะครับเท่ากับ พี ดี คูณด้วยหารด้วย สี่ ที นะครับ P คูณ D หารด้วย สี่ ที แทนค่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เท่ากับ สี่จุดสาม คูณ สามพันเจ็ดร้อย หารด้วย สี่ ที กับสูตรหา T ย้าย T ขึ้นไป หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ลงมาหาร T ก็เท่ากับ นะครับ สี่จุดสาม คูณด้วย สามพันเจ็ดร้อย นะครับ สี่จุดสาม คูณด้วย สามพันเจ็ดร้อย นะครับ สี่จุดสาม คูณด้วย สามพันเจ็ดร้อย หารด้วย สี่ คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ สี่ คูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เขาได้คำตอบออกมาก็คือ นะครับเขาได้คำตอบออกมาก็คือ อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง โทษ นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง หมายความว่าเราต้องใช้ท่อเหล็กเนี่ยหนา ยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง นะครับเราก็ต้องไปดูว่าสมมติว่าถ้าเป็นงานจริงเราก็ต้องไปดูในท้องตลาดเนี่ยมีท่อเหล็กหนาขนาดนี้ไหม นะครับอ่าถ้าในท้องตลาดไม่มีขายหนา ยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง มีแค่ ยี่สิบ นะครับ อ่าเราก็อาจจะต้อง เปลี่ยนเปลี่ยนท่อ เป็นหนา ยี่สิบ แต่ว่าเราอาจจะต้องไปหา diameter ที่มัน อ่าขนาดอื่นที่มันจะสามารถทน นะทนแรงดันได้นะครับแต่ว่าอันนี้ทางทฤษฎีคำนวณออกมาได้ ยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง หมายความว่าเราต้องใช้ท่อเหล็กที่หนา ยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง นะครับสำหรับท่อกลมไอ้สำหรับถังทรงกลมสำหรับถังทรงกลมเนี่ยมันจะไม่มีสูตรอื่นนะครับใช้สูตรเดียว เพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีส่วนที่มันเป็น ทรงกระบอก ก็คือมีหัวกลมๆสองข้างมาประกบกันเป็นลูกบอล นะครับเพราะฉะนั้นอ่าซิกมาเท่ากับ พี ดี ส่วน สี่ ที มีสูตรเดียวเลยสำหรับถังทรงกลม ก็สำหรับอ่าแบบหัดแล้วก็ แบบทดสอบคราวที่แล้วที่เราเรียนกันไปเรื่องภาชนะ อ่า ที่ อยู่ภายใต้ภาชนะทรงกระบอกที่อยู่ภายใต้ ความดันนะครับก็จะ มีมีเท่านี้นะครับก็นักเรียนสามารถไป อ่านเนื้อหาทบทวนได้จากหนังสือที่ ที่ให้ไปนะครับที่ให้ไปแล้วก็มีแบบหัดในหนังสือนักเรียนสามารถไปทบทวนเพิ่มเติมได้ นะครับไปลอง ทำเพิ่มเติมดูนะครับเพื่อความชำนาญนะครับแล้วก็ความคล่องของนักเรียน ก็ สำหรับ ในการ เฉลยแบบหัดแล้วก็ในการทำ เฉลยแบบทดสอบคราวที่แล้วก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจหรือว่า ไปดูแบบหัดของตัวเองเทียบแล้วระหว่างที่ดูคลิปนี้ไปดูแบบหัดที่ตัวเองทำไปดูแบบทดสอบที่ตัวเองทำแล้ว ยังไม่เข้าใจว่าผิดตรงไหนก็ลองทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งลองเปิดดูนะว่าเทียบกันดูว่าเอ้ยเราทำผิดตรงไหน แล้วลองซ้อมทำดูใหม่นะครับ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนเพราะว่าการเรียน ออนไลน์เนี่ยมันก็ ต้องใช้ความขยันแล้วก็ความตั้งใจของตัวเองให้มากๆนะครับขยันอ่านหนังสือเยอะๆนะครับแล้วก็ทบทวน ได้จากบทเรียนที่ครูให้ไปซึ่ง นักเรียนสามารถดูได้ทางมือถือหรือว่าทาง ทาง คอมพิวเตอร์ที่บ้านนะครับแต่ถ้าดี นะครับถ้าดีก็ ดู จริงๆเดี๋ยวนี้ถ้าบ้านนักเรียนมีสมาร์ทโฟนเอ้ยมีสมาร์ททีวีนะครับนักเรียนดูผ่านทางทีวีก็ได้นะครับถ้าทีวีที่บ้าน สามารถต่อ YouTube ได้นะครับก็เปิดดู จากทีวีก็ได้จะได้ดูจอใหญ่ขึ้นนะครับสามารถ ดูได้ผ่านทางทีวีด้วยอีกช่องทางหนึ่งก็สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ